ท่านประธานนะครับผมณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมคิดว่าประเทศของพวกเราต้องการความหวัง ประชาชนต้องการความหวัง พวกเขาได้แสดงออกผ่านการเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่ารัฐสภาแห่งนี้ครม.ชุดนี้ จะให้ความหวังกับพวกเขาได้หรือเปล่า และผมคาดหวังมากครับท่านประธาน ที่จะเห็นรัฐบาลชุดนี้ ภายใต้คำแถลงนโยบายสิบสี่หน้า มีคำว่าดิจิทัลเพียงแค่ห้าครั้ง ทุกท่านจะใช้โอกาสของฝ่ายบริหารที่ท่านมีอยู่ วางแนวนโยบายด้านดิจิทัลที่ถูกต้อง และมีความชัดเจนมากกว่านี้ครับ ขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลที่มานั่งฟังด้วยตนเองนะครับ ทุกท่านครับส่วนตัวผมไม่เคยมองว่านโยบายทางด้านดิจิทัลนั้นเป็นภารกิจของกระทรวงดิจิทัล หรือกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งเพียงแค่กระทรวงเดียว แต่เป็นพันธกิจหรือเป้าหมายร่วม ที่รัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรี มีหน้าที่ในการวางสถาปัตยกรรมและโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัล ที่เป็นอนาคตให้กับประเทศร่วมกัน แล้วท่านมีหน้าที่ในการนำเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ ไปผนวกเข้ากับการดำเนินนโยบายของทุกกระทรวงต่างหาก แต่สิ่งที่ผมเห็นในวันนี้ครับนอกจากการใช้ดุลพินิจไม่ให้เอาสไลด์ขึ้นอย่างไม่เป็นธรรมแล้ว ผมคิดว่าคำแถลงนโยบายของนายกรัฐมนตรีวันนี้น่าผิดหวังครับ ผมผิดหวังที่ผมไม่เห็นคำแถลงนโยบายด้านดิจิตอลที่เป็นการวางสถาปัตยกรรมและโครงสร้างพื้นฐาน ที่จะเป็นอนาคตของประเทศมากไปกว่าคำว่าดิจิตอลวอลเล็ตหรือกระเป๋าเงินดิจิตอล เพื่อเพราะแต่เป็นนโยบายพรรคเดียวของพรรคเพื่อไทย ผมผิดหวังที่ผมไม่เห็นคำแถลงนโยบายคำว่า Cloud First Policy หรือนโยบายการเลือกใช้ Cloud ก่อนประกอบคำแถลงนโยบายเกี่ยวกับการจัดการด้านความปลอดภัยไซเบอร์ และการเพิ่มประสิทธิภาพภาครัฐในส่วนของด้านดิจิทัล ผมไม่เห็นคำว่า Open Contracting Policy หรือการเปิดเผยการใช้งบประมาณจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐตลอดทั้งกระบวนการในคำแถลงนโยบายด้านความโปร่งใสและการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันเลยนอกจากตามคำสัญญาที่บอกว่าพวกเราจะบริหารประเทศด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ผมไม่เคยเห็นคำว่า Data Economy หรือเศรษฐกิจข้อมูล ประกอบคำแถลงนโยบายด้านการพัฒนาเศรษฐกิจใหม่ หรือเศรษฐกิจแห่งอนาคตเลย ท่านประธานครับ ยังมีอีกหลายนโยบายในคำแถลงนโยบายวันนี้ที่ผมคิดว่ามีแต่คำสัญญา แต่ขาดคำสำคัญครับ ที่คำแถลงนโยบายออกมาเป็นแบบนี้เพราะพวกท่านคือรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้ว ที่ทำให้รัฐไม่เคยเปลี่ยนแปลงใช่หรือไม่ เพราะเป็นรัฐบาลที่มีการแบ่งเค้กแบ่งกระทรวงตามผลประโยชน์ของพรรคการเมืองมากกว่าความเชี่ยวชาญของตัวรัฐมนตรีใช่ไหมครับ ภายใต้รัฐบาลแบบนี้ ทุกท่านคิดว่านายเศรษฐาทวีสินจะมีอำนาจนำทางการเมืองเหรอครับ อำนาจนำ ที่ใช้ในการสั่งห้าม ไม่ให้ทุกกระทรวง ใช้งบประมาณจัดซื้อจัดจ้างซอฟต์แวร์หรือโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัลที่ซ้ำซ้อน อำนาจนำในการสั่งทำให้ทุกกระทรวงจะต้องบูรณาการข้อมูลและแอปทุกแอปของภาครัฐเข้าเป็นแอปเดียว เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน อำนาจนำในการสั่งแก้ งบอุดหนุนเฉพาะกิจ ให้เปลี่ยนเป็นโครงการในการทำ digital transformation ให้กับท้องถิ่น เอาเทคโนโลยี ไอ โอ ที ไปแก้ปัญหาเมืองให้กับท้องถิ่น ภายใต้รัฐบาลแบบนี้ ท่านคิดว่า ท่านจะทำได้หรือครับ ท่านประธานครับวันนี้คือวันแถลงนโยบายของรัฐบาลซึ่งจะเป็นคำมั่นสัญญาว่าอีกสี่ปีต่อจากนี้ท่านมีข้อผูกมัดอะไรต่อรัฐสภาบ้าง ผมเชื่อว่าคำสำคัญและชุดนโยบายต่อจากนี้อีกสามกลุ่มที่ผมจะนำเสนอ ถ้านายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสิน มีอำนาจนำจริง ท่านจะต้องทำได้ภายในสี่ปีครับ กลุ่มนโยบายที่หนึ่ง ที่ผมอยากเห็นอยู่ในคำแถลงนโยบายวันนี้คือการวางโครงสร้างพื้นฐานด้านคลื่นความถี่ที่สำคัญเพื่อใช้ในการบริหารจัดการเมือง อย่าง LoRaWAN และ เอ็น บี ไอ โอ ที โครงข่ายโทรคมนาคมที่ใช้ในการรองรับอุปกรณ์ ไอ โอ ที อย่าง Smart Sensor ที่กินพลังงานต่ำเป็นจำนวนมากมาก มากไปกว่าการที่ใช้คลื่นสัญญาณ ห้าจี แบบที่เราใช้อยู่ ท่านประธานครับผมคงไม่ต้องบอกว่าผมมีตัวอย่างดีๆในต่างประเทศเยอะแยะเต็มไปหมด อาทิเช่นประเทศฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์สิงคโปร์ที่เขาเอานำนำเอาเทคโนโลยี ไอ โอ ที มาใช้ในการจัดการปัญหาเมืองได้สำเร็จแล้ว สำหรับประเทศไทยเราอาจจะยังไม่ค่อยเห็นมากนักแต่ผมมีหนึ่งตัวอย่างดีๆที่ผมมีโอกาสไปปฏิบัติงานด้วยตนเองครับ ท่านประธานครับภายใต้พื้นที่เจ็ดตารางกิโลเมตรจำนวนประชากรกว่า สี่พัน คนมีจำนวนผู้ใช้น้ำราว หนึ่งพันสี่ร้อย มิเตอร์ วันนี้กระบวนการผลิตน้ำประปาสะอาดทั้งหมดในเทศบาลตำบลอาจสามารถเป็นระบบอัตโนมัติครับ และนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งตัวอย่างเดียวของเทศบาลเดียวที่ใช้เงินลงทุนราวๆสิบล้านบาท แล้วถ้าเราติดตั้งระบบแบบนี้ให้กับทั้งประเทศล่ะครับท่านประธาน ในประเทศที่คนกรุงเทพ ออกไปหน้าบ้านยังไม่เคยเห็น smart meter อยู่ที่หน้าบ้านเขาเลย และถ้าเรานำเอาเครือข่าย LoRaWAN แบบนี้หรือ เอ็น บี ไอ โอ ที ไปใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาเมืองอื่นๆทั้งประเทศอีกล่ะครับอย่างเช่นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็อยู่ในคำแถลงนโยบายของท่าน ปัญหาเรื่องไฟส่องสว่างปัญหาน้ำท่วม ปัญหาการบังคับใช้กฎจราจร ก็ต้องใช้อุปกรณ์ ไอ โอ ที ประเภทอื่นๆอีกเป็นจำนวนมาก รัฐบาลจะสามารถดึงดูดเม็ดเงินลงทุน ได้ในอุตสาหกรรมใหม่ๆได้อีกขนาดไหน ผมลองคำนวณออกมาครับหลายแสนล้านบาทนะครับ ทุกท่านครับผมคงไม่ต้องย้ำว่าการวางโครงสร้างพื้นฐานแบบนี้การดำเนินนโยบายแบบนี้เกี่ยวพันกับหลายกระทรวง ไม่ว่าจะเป็นการใช้งบประมาณผ่านเงินอุดหนุนเฉพาะกิจอยู่กับกระทรวงมหาดไทยอยู่กับพรรคไหนครับภูมิใจไทย การทำเกษตรแม่นยำหรือ precision farming ก็อยู่ในคำแถลงนโยบายของท่านต้องใช้โครงสร้างพื้นฐาน ไอ โอ ที แบบนี้เหมือนกัน เป็นภารกิจของกระทรวงเกษตรอยู่ในโควต้าพรรคไหนครับพลังประชารัฐ การสร้างอุตสาหกรรมใหม่เพื่อผลิตอุปกรณ์ ไอ โอ ที ในประเทศไม่ต้องไปซื้อซื้อของต่างชาติภารกิจของใครครับกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นโควต้าของรวมไทยสร้างชาติ การจัดสรรคลื่นความถี่และโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิตอลเป็นภารกิจของกสทช.และกระทรวงดิจิทัล เป็นโควต้าของใครครับพรรคเพื่อไทย ทุกท่านคิดว่าการดำเนินนโยบายแบบนี้ ภายใต้นายกเศรษฐาทวีสินที่ขาดอำนาจนำทางการเมือง ท่านจะทำได้จริงเหรอครับ กลุ่มนโยบายที่สองที่ผมอยากจะเห็นอยู่ในคำแถลงนโยบายวันนี้คือการวางสถาปัตยกรรมและแนวนโยบายด้านดิจิตอลให้กับประเทศที่ถูกต้อง ที่ก่อนหน้านี้ประเทศไทยทำผิดมาแล้ว เก้าปีประยุทธ์ก็ยังทำผิดอยู่เศรษฐาหนึ่งก็ทำท่าว่าจะผิดต่อไปครับ นั่นคือแนวนโยบายด้านคลาวด์กลางภาครัฐและความปลอดภัยไซเบอร์ ที่มีความคำสำคัญคือคำว่า Cloud First Policy ด้านรัฐโปร่งใสและการปราบปรามการทุจริต คอร์รัปชันที่มีคำสำคัญคือ Open Contracting Policy และด้านคุณภาพซอฟต์แวร์และการเปิดเผย Source Code ภาครัฐที่มีคำสำคัญคือ Public Money Public Code ทุกท่านครับถ้าจะให้ผมเล่าว่าแนวนโยบายเหล่านี้ของรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งทำท่าว่าจะผิดต่อไปอย่างไร ผมขอยกตัวอย่างเปรียบเปรยดังต่อไปนี้ ทุกวันนี้เวลาหน่วยงานภาครัฐอยากจะทำแอปอะไรขึ้นมาสักหนึ่งแอปเขาทำยังไงครับ ลองถามรัฐมนตรีดูก็ได้นะครับ จ้างผู้รับเหมาแบบ turnkey ความหมายคือให้เงินไปทั้งก้อนแล้วได้แอปกลับมาเสร็จสรรพ เป็นกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างมาตรฐานครับเหมือนกับเวลาที่หน่วยงานภาครัฐ จะต้องการสร้างสำนักงานใหม่ก็อาจจะไปจ้างผู้รับเหมามาขึ้นตึกหลังใหม่ให้แล้วก็ได้ตึกกลับมาแบบ turnkey เช่นเดียวกัน ปัญหาอยู่ที่ไหนครับ ปัญหาอยู่ที่ทุกวันนี้นอกจากภาครัฐจะจ้างผู้รับเหมาให้สร้างแอปให้แล้ว หลายๆครั้งภาครัฐยังจ้างให้เขาดูแลความรักษาความปลอดภัยแอปให้อีก พูดง่ายๆก็คือกำลังจะบอกว่าเหมือนคุณไปจ้างคนสร้างตึกให้มาเป็นยามเฝ้าตึกนะครับ แล้วถ้าวันดีคืนดียามเฝ้าตึกแอบเอาของในตึกออกไปขายเกิดอะไรขึ้นครับแบบหน้าข่าวเลย ก็ข้อมูลภาครัฐหลุดออกไปอยู่ในมือผู้ไม่หวังดีไงครับ นี่แหละครับเหตุผลที่ผมว่าทำไมเราถึงต้องใช้คลาวด์ ทำไมภาครัฐถึงต้องใช้คลาวด์ ทุกวันนี้เวลาเราขึ้นสำนักงานใหม่เราก็ไม่ต้องสร้างตึกใหม่เสมอไปใช่ไหมครับเราไปเช่าออฟฟิศเขาอยู่ก็ได้ นอกจากเพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณลดความซ้ำซ้อนของการลงทุนแล้ว การดูแลรักษาความปลอดภัยแบบที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปเนี่ยก็ดีขึ้นด้วย เช่นกันครับพอภาครัฐหันไปใช้คลาวด์เหมือนคุณไปเช่าตึกเขาอยู่และเอาแอปทุกแอปมาอยู่ในตึกเดียวกันเพื่อให้รัฐบาลสามารถควบคุมรักษาความปลอดภัยให้กับทุกแอปได้แบบหมดจดเบ็ดเสร็จเป็นมาตรฐานเดียวกันได้ นี่คือภาพสถาปัตยกรรมทางด้านดิจิตอลผ่านการเปรียบเปรยอย่างง่ายที่ผมอยากเห็นในการแถลงนโยบายวันนี้ ซึ่งต้องมาจากไหนครับ มาจากการวางแนวนโยบายทางด้านดิจิตอลที่ถูกต้องที่ท่านยังไม่พูดถึงในคำแถลงนโยบาย คำว่า Cloud First Policy ครับ หรือการเลือกใช้ Cloud ก่อน มีตัวอย่างดีๆ จากต่างประเทศที่ดำเนินการจนประสบความสำเร็จแล้วมากมายเต็มไปหมดทั่วโลก ประเทศอังกฤษครับ ภายหลังจากการทำ Data Classification หรือการจำแนกชั้นความปลอดภัยข้อมูล พบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของข้อมูลภาครัฐสามารถขึ้น Public Cloud ได้ทั้งหมดแล้วครับ คำว่า Public Cloud ไม่ใช่ Cloud กลางภาครัฐนะครับ ท่านรัฐมนตรีโปรดเข้าใจให้ถูกต้อง Public Cloud คือ Cloud สาธารณะ อย่างเช่น เอ ดับเบิลยู เอส Google จี ซี พี และ Microsoft Azure สหรัฐอเมริกาตัวเลขนี้อยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ สิงคโปร์ ออสเตร